จังหวัดชลบุรีนะครับเกิดเหตุไฟไหม้โรงพยาบาลสัตว์นะครับก็เลยทำให้ทั้งคุณหมอตัวของพนักงานและบรรดาสัตว์ต่างๆนี่นะครับติดอยู่ภายในขณะที่ทีมกู้ภัยนะครับก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือก็เลยทำให้หลายชีวิตรอดปลอดภัยออกมาได้แต่ก็มีน้องแมวนะครับที่สำลักควันตายไป2ตัวครับ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและติดอยู่ภายในอาคารหลายรายหลังจากรับแจ้งจึงประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเมืองหนองปรือนำรถน้ำดับเพลิงและรถกระเช้าเข้าไปช่วยเหลือโดยเร่งด่วนครับ ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นติดกัน2คูหามีกลุ่มควันจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารบริเวณระเบียงชั้น 3 พบผู้พักอาศัยจำนวน 6 คนนะครับมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กยืนร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จึงให้ผู้พักอาศัยทั้งหมดลงมารอที่ระเบียงชั้น 2 พร้อมนำกระเช้าขึ้นไปรับลงมาได้สำเร็จเบื้องต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยมีอาการสำลักควันเล็กน้อยแต่โดยรวมปลอดภัยทุกคนนั่นเองครับนี่ก็เป็นภาพระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนี่นะครับได้มีการปฏิบัติภารกิจชื่อโรงพยาบาลก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของอัคคีภัยในช่วงเวลานี้นะครับกันให้ดีด้วยละกันครับส่วนต้นเพลิงนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าชั้นหนึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการระดมฉีดน้ำสกัดจนแสงเพลิงสงบลงเหลือเพียงกลุ่มคละคลุ้งไปทั่วอาคารทีนี้ตรวจสอบบริเวณต้นเพลิงนะครับพบว่าเป็นตู้ปลาและชั้นแขวนอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงซึ่งถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายไปบางส่วนตรวจสอบบริเวณภายในอาคารชั้นหนึ่งด้านหลังและบริเวณชั้น2ก็พบว่าเป็นกรงขังสำหรับดูอาการสัตว์เลี้ยงอยู่หลายกรงเรียงรายกันเป็นชั้นๆครับมีสุนัขจำนวน8ตัวและแมว7ตัวอยู่ภายในกรงส่วนใหญ่มีอาการตื่นกลัวและตกใจจากเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะอันนี้เป็นน้องหมาน้องหมาก็ตกใจ ก็อาจจะนะครับร้อนนะฮะจากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองครับโดยพบว่ามีน้องแมวตายไป2ตัวลักษณะคล้ายสำลักควันเจ้าหน้าที่และพนักงานของโรงพยาบาลสัตว์ดังกล่าวจึงช่วยกันลำเลียงสัตว์ต่างๆออกไปด้านนอกอาคารอย่างทุลักทุเลนั่นเองครับเนี่ยฮะคือคนเนี่ยในเบื้องต้นก็พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าน้องสัตว์เนื่องจากว่า
ครับ
ข้อแรกเลยก็คืออยู่ในกรงขังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับต้องมีคนเนี่ยเข้าไปให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นยกกรงออกมาหรือเปิดกรงนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งน้องหมาน้องแมวเนี่ยออกมานะครับจากจุดดังกล่าวนั่นเองครับส่วนสาเหตุนั้นก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอย่างไรก็ตามนะครับด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการดำเนินการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงที่จังหวัดชลบุรีอย่างที่บอกนะครับคือภาพรวมส่วนใหญ่นะครับคนเนี่ยก็รอดปลอดภัยทุกๆคนแต่ว่าตัวของสัตว์นี่นะครับเนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลสัตว์มีน้องแมวเกิดอาการสำลักควันแล้วก็ตายไป 2ตัวนั่นเองครับ
อืม อืม ครับ
มาก็ตื่นมีพี่ผู้หญิงเขาโวยวายพี่ผู้หญิงเขาแบบตะโกนอยู่ข้างนอกอะค่ะแล้วแฟนบอกว่าอะไรไหม้ก็เลยเปิดหน้าต่างมาก็เลยได้กลิ่นก็เลยวิ่งลงมาค่ะวิ่งลงมาเปิดประตูชั้นหนึ่งควันมันตีหน้ามาเลยอะค่ะ
ครับ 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 อืม
ก็เลยวิ่งขึ้นไปชั้นสองชั้นสองมี ลูกดัดอะค่ะเหล็กดัดอะค่ะก็เลยวิ่งขึ้นไปชั้นสามแล้วก็ลงแล้วก็ปีนลงมาค่ะ
อืมก็คือวิ่งเช็คอ่า
แล้วก็พี่ กู้ภัยเขาก็มาช่วย
ครับก็คือมีคนแจ้งไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แล้วพี่เห็นไหมว่าไฟมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
น่าจะอยู่ชั้นหนึ่งค่ะเพราะว่าเปิดประตูมาควันมันตีหน้าออกมาเลยอะค่ะ
อืมเป็นอะไรครับตรงจุดนั้น
ไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋อโอเคแล้วตอนนี้สัตว์อยู่เยอะไหมครับพี่
ก็อยู่ประมาณเกือบ10ตัวอยู่นะคะ
เกือบ10 ตัว
ใช่มีอยู่ชั้นสองค่ะ
ก็ช่วย เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้หมดแล้ว
เพราะมีชั้นหนึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ
อ่าฮะ
ด้านหลังน่าจะไม่โดนแต่ว่ามีตรงนี้นิดหน่อยอะค่ะเดี๋ยวต้องเช็คดู
อ๋อก็มีน้องๆอยู่ด้วยที่ได้รับบาดเจ็บเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังโทรหาอาจจะ หาโรงพยาบาลไหนใกล้เคียงให้พักน้องไว้ก่อนอะ
ครับ
ตอนนั้นเราอยู่ข้างบนนะครับ
ใช่
ไฟมันรุนแรงไหม
หนูนอนอยู่ชั้นไหนครับตอนนั้น
ชั้นสาม
ชั้นสามแล้วไฟไหม้แรงไหมตอนที่รู้ตัว
ตอนหนูอยู่ในห้องอ่ะไม่ได้กลิ่นควันค่ะแต่ว่าออกมาจากห้องก็ควันมันขึ้นมาจากบันได
อืม
แรงมาก
แล้วเราหลบไปตรงไหนครับ หน้าระเบียงชั้นสองแล้วก็
ชั้นสาม
อ๋อหน้าระเบียงชั้นสาม